ได้เวลาเชียร์นักตบลูกยางสาวไทย ในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบสี่ เชียร์ลั่นจอพร้อมกัน ทุกนัดที่ทีมชาติไทยลงทำการแข่งขัน ประเดิมแมตช์แรก คืนวันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ เวลาตีสามทีมชาติไทยดวลทีมชาติสหรัฐอเมริกา วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติไทยปะทะทีมชาติเซอร์เบีย วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติไทยพบทีมชาติแคนาดา คืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม เวลาตีสามทีมชาติไทย ดวลทีมชาติเกาหลีใต้ สดผ่านหน้าจอและแอปพลิเคชัน Ch7HD BUGABOO.TV และเว็บไซต์ เทโลเอเชีย ดอท คอม ร่วมเชียร์โดย